สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มากับพัสดุกันนะคะ จากร้านนี้เลยเนาะ นี่นะคะ ก็เป็นร้านใน ไอ จี นะคะ เราก็จะมาแกะพัสดุกันนะคะ ค่าส่งก็ หกสิบเจ็ด บาทนะคะ เพราะว่าส่ง อี เอส นะคะ เราก็มาแกะอันนี้ก่อนนะคะ นี่ โอเค แล้วก็ ระวังโดนของนะคะ เวลา ใช้คัตเตอร์เนาะ อันนี้ก็ โอเค อันนี้ก็กรีดแล้วนะคะ เราก็ โอเค หนึ่ง สอง สาม แกะเลยเนาะ นี่นะคะ ก็ตามที่สั่งไปเลยเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นปังลีไอบูมนะคะ แล้วก็ พีชนะคะ แล้วก็เป็นอันนี้นะคะ นี่ เป็นแพลิง เป็นอันนี้ กับอันนี้นะคะ แล้วก็นี่สตอบูมนะคะ สตอ เอ้ย สตอบูม ไอบาสตอปูนินะคะ แล้วก็จะเป็นแมว แล้วก็จะเป็นแทงเกอร์นะคะ โอเค แค่นี้แหละหมดแล้ว